สาวๆที่ popular มีเพื่อนมากมาย แล้วก็มีแฟนๆมากมายอีกด้วย แต่แมรี่ที่น่าสงสารมีแต่ปัญหาเต็มไปหมด โอ้ไม่นะอย่าพอลลี่อีกแล้วเหรอ แต่ใครๆก็ชอบแต่เธอ แต่พอลลี่ก็มีคู่แข่งเหมือนกันด้วยสิบอกให้ นั่นก็คือลีอาน่ายังไงล่ะ เธอโคตรอภิมหาโด่งดังเลยล่ะ นั่นไงเธอมาแล้ว สาวเป๊ะปังไปซะทุกๆอย่าง ปังปุริเย่สุดๆเลยล่ะ ล็อกเกอร์ที่โรงเรียนมักจะแสดงให้เห็นว่า คุณเป็นคนที่แฟนคลับชื่นชอบมากน้อยแค่ไหน อีเหลือสิฮะเหนียวหนึบหนับชะมัดเลย น้อยแน่นี่เป็นฝีมือของใครกันล่ะเนี่ย แต่ว่าไม่มีเวลามาหาคำตอบหรอก ก็เพราะว่าจะต้องไปเรียนแล้วนะสิอ้ายายพอลลี่ก็โดนเข้าเหมือนกันเลยโอ้ยเกือบจะถึงล็อกเกอร์เราอยู่แล้วเชียว แต่ยังไงยังไงเธอก็ต้องเอาของขวัญจากแฟนๆมาไว้ในนี้อยู่แล้วโอ้ยน่าเบื่อเสียจริง ส่วนลีอาน่านั้นก็มาสายมากๆเหมือนกัน โอ้ยปาปารัสซี่เต็มไปหมดเลย ห้ามถ่ายรูปนะคะ เป็นคนโคตรโคตรอภิมหา popular ก็งานหนักแบบนี้แหละ คณิตศาสตร์น่ะรอได้ลีอาน่ากำลังไลฟ์สดอยู่ เพื่อนๆกำลังจะโชว์ให้ดู ว่าฉันทำยังไงถึงได้ดูสวยจึ้งสะพรึงขนาดนี้ โดยที่ไม่มีการขี้โกงใดๆทั้งสิ้น มีแค่เครื่องสำอางชั้นเลิศเต็มกระเป๋าลีอาน่าไม่มีทางให้คำแนะนำที่ไม่ได้เรื่องหรอก ก็ควรจะดูเธอเป็นตัวอย่างนะ การเป็นบล็อกเกอร์มันก็ดูไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นี่ อุ๊ยนี่ปากเหรอเนี่ย ปากเป็นแบบนี้ฉันไลฟ์สดไม่ได้หรอก แต่ก็ยังดีนะที่ฉันมีปากสำรองอีกตัวหนึ่งถ่ายเซลฟี่สักหน่อย แล้วก็รอรับไลน์ได้เลย ความ popular สุดขีดรอคอยอยู่ไม่ไกล แมรี่ก็อยากจะเป็น popular บ้างสักนิดนึงเหมือนกัน เขาจะต้องทำยังไงกันนะเฮ้อชัดเจนแจ่มแจ้งอ๋อจะต้องเป็นคนสวยนั่นเอง ได้ ไม่มีปัญหา ทีนี้ก็ต้องจัดแสงให้ดูสวยๆโอ้ยทำไมสว่างจ้าขนาดนี้เนี่ย โอเค ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟก็ได้ ว้าเงา แมรี่ไม่ได้เป็น popular อย่างที่เธอใฝ่ฝันเอาไว้ แต่เธอก็ยังได้ตั้งหนึ่งไลค์เชียวนะ พอลลี่รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับแฟชั่น ก็เธอเป็นนางแบบโฆษณานี่นา ส่วนแมรี่นั้นเป็นมือใหม่หัดเล่นจ้า สวยไปหมดซะทุกๆอย่างเลย แล้วก็แวววาววิบวับ โอ๊ยฉันอยากจะได้ชุดนี้โธ่แม่คุณเอ้ย เธอไม่มีปัญญาจ่ายหรอกนะยะ แต่ยังไงแมรี่ก็ต้องลองชุดในฝันของเธอให้ได้ อุ๊ย ตอนนี้เธอดูสวยแจ่มสุดๆแล้วล่ะ ก็คงได้เวลากลับเข้าสู่ความจริงเสียแล้วสิ นี่เธอจ๋า เห็นป้ายราคานี้ไหมจ๊ะ เธอควรจะลืมชุดนั้นไปซะเถอะ แต่พนักงานขายที่ดีจะไม่ปล่อยให้คุณมีปัญหาหรอกนะ คุณลูกค้าขา ในตะกร้านี้มีเพชรในตมอยู่นะคะ อืมชุดนี้ก็ดูไม่เลวนะคะที่สำคัญมันถูกถูกมากๆซะด้วย
Meanwhile.
ส่วนลีอาน่านั้นไม่มีปัญหากับการแต่งตัว เธอเป็นผู้นำเทรนด์อยู่เสมอ โอ้โอจะต้องซ่อมหน้าซะแล้วสิ แต่แฟนๆมากันผิดเวลาสุดๆฉันจะหนีไปจากสถานการณ์นี้ได้ยังไงกันเนี่ย แต่กลายเป็นว่าลีอาน่าเป็นผู้นำเทรนด์อีกแล้วโอ้โหความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยกำลังจะกลายเป็นกระแสฮิตฮอตทั่วบ้านทั่วเมืองอีกหรือขอบคุณสำหรับเคล็ดลับนะเลียนาเรารักเธอจ้าโอ้ยตายสิมันกลายเป็นแฟชั่นไปได้ยังไงกันเนี่ยโอเคทุกคนออกไปให้หมดออกไปฉันต้องการพักผ่อน พอลลี่ที่สุดจะ popular มีธุรกิจใหม่แล้วจ้ามีใครอยากจะถ่ายรูปกับสาวสุดฮอตบ้างเอ่ยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายหรอกค่ะแค่ร้อยดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ ราคานี้ดีที่สุดในสามโลกเลยนะคะ อุ้ยทำเงินได้ดีเลยนะเนี่ย ไม่มีใครทราบรัศมีลีอาน่าได้หรอกถอยออกไปสิยะหล่อนเพราะว่ามือโปรเขาจะทำงานกันย่ะธุรกิจของลีอาน่านั้นปังปุริเยสุดๆส่วนแฟนๆก็ทุ่มเงินไม่อั้นเพียงเพื่อได้ยืนข้างๆคนโด่งคนดังจ้าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฉันล่ะ ส่วนแมรี่นั้นไม่มีใครชอบวิธีการแต่งตัวของเธอเลยแต่ว่าเธอจะยอมจ่ายเงินเพื่อให้คนมาถ่ายเซลฟี่กับเธอเย้ธุรกิจของฉันเป็นไปด้วยดีนั่นไงลูกค้ารายแรกมาแล้วเออเออแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอแต่ว่าเราจะเสียลูกค้าไปไม่ได้หรอกโอ้ยตายสิเธอเอาเงินที่ได้ไปจ่ายค่าถ่ายรูปกับพอลลี่ พวกเธอแข่งขันกันสุดฤทธิ์สุดเดชมากบางทีธุรกิจก็โหดร้ายได้เหมือนกันเนาะ ไปไม่มีเวลาพักผ่อนเลย วันนี้งานยุ่งสุดๆจะต้องไปดูแลลูกค้ารายนี้ด่วนจี พนักงานเสิร์ฟขาอ้าวนี่พอลลี่นี่นะ แมรี่ไม่อยากจะให้ใครจำเธอได้นี่ แต่เธอก็จะทิ้งหลักฐานเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด โอ๊ยร้านนี้บริการห่วยแตกมากพนักงานเสิร์ฟคะนั่นมอนพอลลี่ตัวจริงจริงนี่นะผมขอลายเซ็นคุณหน่อยได้ไหมครับไม่ได้หรอกค่ะดิฉันหิวมากๆเลยค่ะไปเรียกเจ้าของร้านมาสิเร็วครับครับครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการครับเจ้าของร้านมาแล้วจ้า ใครจะไปคิดกันเล่าว่าเจ้าของร้านจะเป็นลีอาน่าและเธอก็เหนือกว่าพอลลี่อีกตามเคยมีปัญหาอะไรไม่ทราบจ๊ะเผอิญว่าเรามีพนักงานเสิร์ฟคนใหม่น่ะไม่นั่นเขาป้อมป้อมเปิดนะเฮ้ยคนที่ไม่มีใครสนใจก็อย่างนี้แหละ ร้านเสริมสวยต้อนรับทุกคนแม้แต่คนที่ไม่ popular ก็ตามฉันอยากจะดูเหมือนคนนี้เป๊ะๆเลยค่ะได้เดี๋ยวจัดให้เลยจ้าถ้าเกิดว่าน้องมีเงินอะนะแถมยังเยอะๆเลยด้วยอ่าถ้าอย่างนั้นใช้เกรดหนูแทนได้ไหมคะอ่าอ่าอืมงั้นก็นั่งลงได้เลยจ้าทุกๆอย่างเป็นเรื่องที่ง่ายๆสำหรับร้านนี้เด็กสาวที่ไม่ popular ก็คงต้องใช้เครื่องสำอางที่ไม่โด่งไม่ดังแต่ก็ออกมาดูดีเชียวนะตามสไตล์ของเธอเป๊ะเลยแมรี่ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้พอลลี่ก็มาเสริมสวยเหมือนกัน ฉันเบื่อทุกๆอย่าง ฉันขอแปลงโฉมแบบยกเครื่องเลยได้ไหมคะ คนดังก็ต้องได้ใช้ของที่ดีที่สุด เชิญเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ว้าว มีให้เลือกเยอะแยะดีจัง งั้นงั้นลองตัวนี้ก่อนแล้วกัน อู้อูไม่ไหวค่ะ อยากจะได้ชุดที่มันผิวๆหน่อยนะคะ เขายังเชื่อในแต่มันก็ยังไม่ดูดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ งั้นงั้นลองชุดนี้กันแล้วกันค่ะ รับรองมันจะต้องดูเหมาะกับคุณแน่นอนค่ะ ว้ายฉันสวยเป๊ะปังแล้วค่ะ งานดีๆแบบนี้รับรองฉันจ่ายไม่อั้นหรอกค่ะ แต่ว่าเจ้าของร้านนั้นไม่คิดเงินลูกค้า วี ไอ พี จ้า ดิฉันขอแค่ลายเซ็นของคุณก็พอค่ะ เพื่อแฟนคลับแล้วฉันทำได้ทุกๆอย่างจ้าเลียนาก็ไปร้านเสริมสวยเหมือนกันเด้อแต่เธอมาพร้อมกับสไตลิสต์ส่วนตัว นี่พวกคุณทำอะไรกันน่ะ นี่มันร้านของฉันนะ ว้าว ค่ะ งั้นก็ได้ค่ะ งั้นฉันจะทำแบบเออไม่รู้ไม่เห็นกันแล้วกัน ค่ะ ตามสบายเลยนะคะเออเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีนะ คนที่โคตรอภิมหาป๊อปปูล่าเรื่องมากสุดๆ แมรี่มีโอกาสได้เจอกับแจ็คเฉพาะช่วงพักเท่านั้น แต่เขาดันชอบคนอื่นมากกว่าลีอาน่าที่โคตรอภิมหาป๊อปปูล่านั่นเองอืมสวัสดีครับ ไปไกลๆเลยนะ ไม่เห็นหรือไงว่าฉันกำลังยุ่งอยู่ แล้วกับพอลลี่ล่ะ จะเป็นไปได้ไหมเนาะถอยออกไปเลยนะ ฉันรีบอยู่ไม่เห็นหรือผู้หญิงที่ป๊อปปูล่านี่ร้ายกาจชัดจริงๆ และความสุขก็หล่นมาสู่มือของแมรี่ แมรี่ครับ เราไปออกเดทกันไหม วันนี้คือวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย จ้า ตามสบายเลยนะจ้าเธอจ๋า แต่ว่าห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น นี่เธอ เธอได้ยินข่าวล่าสุดหรือยัง เย้ จะมีการแข่งขันนักเรียนดีเด่นนี่ เราจะต้องชนะนะว้ายเราไม่มีเวลากันแล้ว เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับความงามกันเลยดีกว่า เริ่มจากหาชุดก่อนก็แล้วกันเนาะลีอาน่า ชุดนี้มันเหมือนตัดเย็บมาเพื่อเธอโดยเฉพาะแล้วนะเนี่ย เออฉันไม่ค่อยจะแน่ใจเลย มันแบบว่า อืม ธรรมดา ธรรมดา เฮ้ย ไม่จริงหรอก ไม่จริง ดูสิ มันเหมาะกับเธอมากแค่ไหน งานนี้เธอจะต้องชนะแน่นอน เชื่อฉันดิ ทีนี้ก็ถึงคราวของที่สำคัญที่สุด ก็การแต่งหน้ายังไงล่ะ อุ๊ย เธอดูสวยเป๊ะปังมากเลยพอลลี่ อย่างกับนางแบบเป๊ะเลย จ้ะ ขอบใจมากนะจ้าเพื่อน เดี๋ยว แต่ว่าฉันยังมีของขวัญให้เธอด้วยนะ ดูสิ สวยปะ เธอชอบไหมอ่ะ อ่ะ ลองใส่เดินดูสิ โอ้ย รองเท้าคู่นี้มันใส่ไม่สบายเอาซะเลย แถมสตูยังวางกับดักเอาไว้อีก ว้าย เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเลียนา นี่คราวหน้าคราวหลังเธอก็เดินระวังหน่อยสิจ้าเพื่อนสาว นี่มันก็จะมากเกินไปแล้วนะ แต่เลียนาก็มีวิธีแก้แค้นแล้วจ้า ทำผมสวยๆหน่อยไหมพอลลี่จ้าดีเลยจ้าเพื่อน เออเออเพื่อนจ๋าทุกๆอย่างเออเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อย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 ราบรื่นดี ไม่ต้องห่วงหรอกจ้า ไม่จำเป็นจะต้องทำผมหรอกเนาะ เพราะว่ายังไงเธอก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าพวกเธอก็ยังไม่ได้เลือกชุดกันเลย ฉันควรจะใส่ชุดนี้ดีไหมเนาะอ๋องั้นเหรอ เอาชุดชุ่มๆมาให้ฉัน แล้วตัวเองก็ใส่ชุดกิ๊บเก๋เนี่ยนะ เอาคืนมา นี่มันเป็นของฉัน ไม่ ของฉันต่างหากชุดมันขาดกระเจิงจนซ่อมไม่ได้ซะแล้ว ออกไปจากบ้านของฉัน เดี๋ยวนี้เลยนะอย่าพอลลี่ ได้เชอะฉันไปก็ได้ และแล้วก็มาถึงเวลาการประกาศผลแล้วครับพอลลี่ผู้ป๊อปปูล่าพร้อมสำหรับการแข่งขันและลีอาน่าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะจะบอกให้เดี๋ยวก็รู้ว่าไผเป็นไผและนี่ก็คือผู้เข้ารอบสุดท้ายของเราครับผมใครจะได้ตำแหน่งนักเรียนดีเด่นไปครอบครองกันนะพอลลี่นั้นฝันหวานไปแล้วว่าเธอนั้นได้รับรางวัล โอ้ยรู้สึกดีจังที่ฉันชนะเลิศ <laughs> เลียนาจะต้องโกรธมากแน่ๆไม่นะหล่อนจะเอาถ้วยรางวัลไปไม่ได้ ฉันว่าเธอฝันกลางวันไปแล้วล่ะแต่ก็ได้เวลากลับเข้าสู่ความเป็นจริงกันแล้วล่ะรางวัลนักเรียนดีเด่นได้แก่แมรี่ผู้ไม่มีใครชื่นชอบว่าไงนะเป็นไปได้เหรอเนี่ยนี่สาวๆถอยออกไปเลยนะยะรางวัลเป็นของฉัน แม้แต่คนที่ไม่มีใครชอบก็เป็นนักเรียนดีเด่นได้เหมือนกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยดิฉันนะคะเลียนาเลียนาฉันว่าเราจะต้องเปลี่ยนแผนกันแล้วล่ะนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องทำตัวตามนางไปก่อนเอ้ยเราคือเพื่อนรักของเธอเนาะใช่ปะเนาะว้าวตอนนี้แมรี่มีทั้งถ้วยรางวัลแล้วก็เพื่อนๆเพิ่มขึ้นนี่คือความสุขที่แท้จริงของดิฉันค่ะโอ้ยยายแมรี่นี่ช่างไร้เดียงสาเสียเหลือเกิน